สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความให้ดังนี้ครับ เขมรได้ก่อตั้งยูเนสโกมรดกโลกของตนเอง โดยเคลมและก๊อปปี้ทุกอย่าง แม้แต่ชื่อของยูเนสโกและโลโก้ หลังอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพของประเทศไทย ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มีอายุ 1,700 ปี หลังจากนั้นแค่1วันเขมรได้ก่อตั้งยูเนสโกของตัวเองขึ้นมา โดยอ้างอิงต้นแบบและโทนสีมาจากองค์กรยูเนสโกเดิม โดยยังคงใช้คำว่ายูเนสโกแต่ตัวย่อต่างกัน โดยปรับเปลี่ยนชื่อเต็มเป็น Unrelated and Non-Possessive Event of Stupid Cambodian Organization มีคนแปลให้ว่า องค์กรนักเคลมก่อตั้งเอง ยื่นเอง อนุญาตเอง เที่ยวเอง เพื่อให้ทันใจเขมร ตอนนี้เขมรยื่นวัดโบเลอังกอร์ พนมดา เป็นมรดกโลกวงเล็บเขมร ในปีหน้ามีอายุ 2,100 ปีจ้า ตั้งเอง ยื่นเอง อนุญาตเอง น่าจะบอกสัก 5,500 ปี ให้เหนือกว่าอินเดียกับของจีนไปเลย บอกว่า 2,100 ปี น้อยไปนะเขมร ถามจริง เวลาเขมรออกใบอนุญาตเรียบร้อยแล้ว จะมีคนไปเที่ยวหรือ เก็บกู้ระเบิดรอบๆหมดหรือยัง เมื่อวานน่ะ นายกเขมรให้สัมภาษณ์สื่อว่า ต่อไปนี้เขมรจะไม่อยู่ใต้ของใคร เป็นแบบนี้เอง ตั้งยูเนสโกเป็นของตนเองซะเลย ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ถ้ายูเนสโกของจริงฟ้องขึ้นมา อย่ามานั่งร้องไห้ละกัน ไอ้เหมน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขาไม่ฟ้องหรอก แต่เขาจะถอดนครวัดเร็วขึ้นแค่นั้นแหละ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไป search มาพนมดาอะไรนี่น่ะ มีอยู่จิ๊ดเดียว นักท่องเที่ยวใครจะไป เฮ้อ ไม่รู้จะสมเพชหรือสงสารดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จริงไหมนี่ ถ้าจริงระวังเขาฟ้องนะคะ ค่าเสียหายหลักพันล้านนะนั่น มันไม่ได้ง่ายเหมือนเคลมชุดไทย มวยไทยนะเหมน องค์กรระดับโลกน่ะกับประเทศกระจอกกระจอก มีปัญญาจ่ายเขาไหม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนไทยทำคลิปหรือเปล่า อย่าเล่นแบบนี้นะคะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันต้องตรวจ 44 ของทั้งวัตถุโบราณและโบราณสถานด้วย แต่หินมันตรวจไม่ได้เพราะมนุษย์น่ะไม่ได้ผลิต พวกอิฐมอญจะตรวจสอบได้ คิดว่าเขมรเต้าข่าวเพื่ออยากจะเคลมว่าเก่าแก่กว่าเท่านั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถามจริงเธอเมนภูมิใจไหม หรือว่าจะมียางอายสักนิดไหม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทำไมอุกกาบาตไม่ไปตกใส่ประเทศนี้นะ จะได้สูญพันธุ์แบบไดโนเสาร์ไปเลยนะบางทีก็น่ารำคาญนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทำไมเราไม่ชอบเขมร เพราะพระพันปีหลวงทรงช่วยเขมรจำนวนมาก ให้รอดชีวิต ให้เข้ามาหลบภัยในประเทศไทย ก่อน UN จะเข้ามาช่วยเหลือ ยุคฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนชาติเดียวกันของเขมร แต่วันนี้มาเนรคุณเคลมวัฒนธรรมไทย แต่วันนี้มากล่าวอ้างว่าชุดไทยเป็นชุดของเขมรโบราณ มาเคลมชุดไทย มาขโมยชุดไทยของเรา ทั้งที่เห็นเพิ่งใส่มาไม่นานนี้เอง เพราะชุดไทยของเรานั้นชุดนี้เป็นชุดที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง พระองค์ทรงพระราชสาวนีให้ผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบเอง อีกทั้งพระองค์นั้นเป็นผู้เผยแพร่ไปทั่วโลก ทรงชุดไทยเดินทางไปเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญพระราชมัยตรีกับมิตรประเทศทั้งทวีป asia ยุโรปและสหรัฐอเมริกามานานมากกว่า 70 ปี ด้วยทรงพระวิริยะอุตสาหะไม่ทรงลดละ ไม่ทรงท้อถอย ใช้เวลายาวนานกว่าจะเป็นที่รู้จักของชาวโลก และกว่าจะเป็นที่ยอมรับของชาวโลก ก่อนสมเด็จพระราชินีนโรดม มุนีนาถ สีหนุ จะทรงพระราชสมภพปีพ.ศ. 2496 หรือ 70 พรรษาอีก ในปัจจุบันพระบรมราชินีนาถพันปีหลวง พระชนมายุ 91 พรรษา เราในฐานะคนไทยที่รักในศิลปวัฒนธรรมไทยคนหนึ่ง ตลอดชีวิตของเราเห็นถึงทรงพระวิริยะอุตสาหะของพระบรมราชินีนาถพันปีหลวงมาโดยตลอด และหวังว่าทั้งเขมรจะเคารพซึ่งกันและกันในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ไม่กี่วันเมียฮุนเซนเพิ่งมาใส่ชุดไทยและบอกว่าเป็นชุดเขมรโบราณ ซึ่งเราก็ไปคอมเมนต์คัดค้านว่าชุดนี้คือชุดไทยที่พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงพระราชสาวนีให้ผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบเอง ถึงได้ลบโพสต์ข้อความที่ว่าชุดเขมรโบราณไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ทำตัวเสมอนายไม่ดีนะ คนชาตินี้น่ะต้องมนต์คำสาปโดนสะกดมนต์ชั่วกัปชั่วกัลป์ ไม่มีทางทัดเทียมชาติไทยเราได้หรอกนะ คอยดู ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอกตัญญูควรจะงดช่วยเหลือประเทศนี้ทุกอย่าง ตัดขาดทางการทูตเลยยิ่งดี เคยให้ประโยชน์อะไรบ้าง เคยเผาสถานทูตไทย โจมตีไทย ยึดเขาพระวิหาร เคลมทุกวัฒนธรรม ใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่าง ไม่รู้จะไปดีด้วยทำไม ไม่เข้าใจรัฐบาลไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จริงๆ ถ้าเราเงียบไม่ช่วยมันโปรโมท มันก็ไม่มีกำลังอะไรจะมาสู้เราได้ แต่เราดันช่วยมันโปรโมทเอง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนไร้การศึกษา มันไม่รู้จักบุญคุณหรอกครับ ให้คบคนประเทศนี้ ผมอยู่กับหมาสบายใจกว่าครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ผมเคยไปเที่ยวนครวัดเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นนักท่องเที่ยวถือว่าเยอะพอสมควร ปัจจุบันเขมรถือว่าพัฒนามาได้ไกลมาก แหล่งท่องเที่ยวสะอาดสะอ้าน ปราศจากผู้คนดูสบายตาดีครับ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นได้เปรียบเทียบ ภาพเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว และภาพในปัจจุบัน ซึ่งไม่มีคนไปเที่ยวเลยนะครับ โดยภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่ามีประเด็นกับคนไทยก็รอรับแรงประทะได้เลยนะ นักท่องเที่ยวไทยนะส่วนใหญ่แบนท่องเที่ยวกัมพูชาแล้ว ต่างชาติกว่าจะมาสักคนก็เป็นเดือนเป็นปี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จริง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะเป็นคนไทย ที่พอรู้จักนครวัด ต่างชาติเขามาเที่ยวเพราะอยากจะพักผ่อน จะมีสักกี่คนอยากจะมาดูซากหินเก่าๆ เพื่อซึมซาบความยิ่งใหญ่ของเขมรในอดีต ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า น่าไปเดินมากๆครับ เดินจงกรมคงจะสงบดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บางทีคนเยอะมากก็ไม่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวชมนครวัดนะครับ เพราะเที่ยวที่นี่น่ะต้องใช้สมาธิศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ในมุมนักท่องเที่ยวใช่ครับ ผมก็ชอบที่เงียบๆถ่ายรูปได้สบายใจ แต่เจ้าบ้านเขาคงไม่น่าจะคิดแบบนั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฟันราคาเขาขนาดนั้นไม่แปลกนักท่องเที่ยวมักจะบ่นไม่คุ้ม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมไปเมื่อ 20 ปีแล้ว ตอนนั้นนักท่องเที่ยวน่ะเยอะมากๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มาเที่ยวสบายใจดีเนาะ แบบเหงาๆ อ้างว้างอ้างว้าง เดินเล่นอย่างว้าเหวเงียบๆ อย่าบอกใครเลยเชียว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโล่งดี น่าไปครับ ไปดูอดีตของอาณาจักรไทย จะไปยืนเยี่ยวจองไว้เพื่ออนาคตที่ตรงนั้นจะได้กลับมาเป็นของไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เคยไปเที่ยวนครวัดเมื่อ 8 ปีที่แล้ว กับแก๊งเพื่อนค่ะ ไปครั้งเดียวและไม่เคยคิดจะกลับไปอีกเลย เดินทางไปลำบาก ถนนลูกรัง ฝุ่นตลบเลย กว่าจะถึงตัวปราสาทอากาศร้อนมากๆ บวกกับหินที่โดนแดด กลิ่นฉี่ตลบอบอวนเลยค่ะ คลุ้งไปหมด ไกด์ก็แนะนำประวัติศาสตร์แบบมั่วๆ ไม่ตรงกับหนังสือ Geographic ที่แนะนำมา พังมากค่ะ ทริปนี้น่ะโคตรแย่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ